สวัสดีค่ะ เอื้อยอ้ายน้องนุ่งลูกหลานเบิดสุขูสุคนอีพ่ออีแม่นะคะ มื้อนี้สวัสดิ์ก็จะมาอัปเดต สถานการณ์ทางประเทศเยอรมันหลังจากที่เข้ามาแล้วว่าเฮ็ดจั่งใดแน่เฮ็ดจั่งใดอยู่นะคะ การใช้ชีวิตการดำรงชีวิตประจำวันที่ประเทศเยอรมันเป็นจั่งใดนะคะ แล้วก็มาตรการของเพิ่นที่ เพื่อหยุดยั้งเชื้อโควิด สิบเก้า หรือหรือ หยุดการแพร่เชื้อหรือติดเชื้ออีหยังน่ะเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะคะสวัสดิ์จะมาเล่าให้ฟังนะคะก็จะบ่ไปถ่ายรูปถ่ายอีหยังของเพิ่นเนาะขอเอาเป็นว่าเล่ากันแล้วกันนะคะก็ฟังสวัสดิ์เล่าก็สิเข้าใจก็จะพยายามเล่าช้าๆละเอียดละเอียดให้เข้าใจว่าการดำรงชีวิตเพิ่นดำรง ชีวิตไปแบบใดนะคะ เพราะว่าประเทศเยอรมันก็รู้ๆกันอยู่ว่าติดเชื้อจำนวนหลายนะคะจำนวนหลายอีหลีแต่ละมือติดเป็นพันๆเลยล่ะค่ะทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ การอยู่การดำรงชีวิตคันติดปานนั้นเพิ่นออกจากบ้านได้บ่สวัสดิ์ว่าซั่นว่าออกได้ค่ะเอ่อก็คือสมมุติว่าเฮาสิไปซื้อของอาหารการกินนี่ตามซูเปอร์ตามร้านนี่เพิ่นก็ก็คือบ่เป็นหยังก็คือไปได้เลยนะคะจังบ้านเฮากับเปรียบเปรียบด้วยแมคโครบิ๊กซี อ่า อ่าจังประมาณนั้นนะคะประมาณนั้นล่ะก็คือไปได้ก็ใส่แมสนะคะล้างมือมีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างมือให้สะอาดนั่นล่ะนะคะก็ไปได้ตามปกติ อ่าแต่ว่าก็เป็นเป็นบางส่วนที่เป็นร้านขายเสื้อผ้าเอ่ยขายหลายๆแบบหลายๆอย่างหลายๆร้านที่เพิ่นอ่าคือจังร้านนวดนี่เนาะเอาง่ายๆว่าเปรียบเทียบว่าร้านนวดนี่สมมุติว่าเฮาสิไปนวดจั่งซี้เฮาก็จะต้องคือมื้อนั้นล่ะสิไปมื้อนั้นก็ต้องไปตรวจเทสให้เรียบร้อยซะก่อนว่าอ่าบ่มีโควิด สิบเก้า แล้วเนาะก็บ่มีโควิด สิบเก้า แล้วเฮาก็ไปไปนวดได้แล้วก็ พนักงานนวดนี่ค่ะพนักงานนวดนี่ก็ต้องตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนนะคะก็ตรวจ ก่อนก่อนที่คือคนมานวดก็ไม่อ่าไม่มีโควิด สิบเก้า คนถูกนวดก็บ่มีประมาณนี้แล้วก็ร้านเสริมสวยร้านตัดผมคอสเมติกร้านทำเล็บทำหยังนี่แหละนะคะ จะก็จะมีเป็นบางแยกประเภทว่าประเภทใดที่ที่จะต้องอ่ เฮ็ดตรวจโควิดมาซะก่อนก่อนที่มารับบริการนะคะ แล้วก็ ตรวจไสสวัสดิ์ตรวจได้เสียเงินบ่โควิด สิบเก้า นี่อ่าบ่ได้เสียเงินค่ะเป็นของทางรัฐบาลที่เพิ่นอ่ามาตั้งเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไว้ให้คนไปตรวจ อ่าตามสะดวกสบายนะคะกะไปกะแรกๆไปกะ จับคิวก่อนนะคะจับบัตรคิวซะก่อนจับบัตรคิวแล้วก็รอให้เพิ่นเอิ้นแล้วก็กรอกข้อความกรอกข้อความว่าเฮามา เอ่อจังใดแบบใดอีหยังจังใดนะคะกรอกข้อความแล้วก็ ก็ยื่นเพิ่นยื่นแล้วก็ไปตรวจ พอตรวจแล้วได้ผลมาถ้าเพิ่นก็จะบอกอยู่ในนี้ล่ะค่ะว่า negative หรือ positive นะคะถ้าถ้า ถ้าเป็น เป็นติดเชื้อเพิ่นก็จะให้เฮากักโตอยู่บ้านนะคะถ้าอาการบ่รุนแรงก็กักโตอยู่บ้านบ่ให้ คบหาสมาคมกับไผนะคะกักโตอยู่บ้านเลยสิบสี่มื้อ นะคะถ้ามีเหตุการณ์อีหยังแบบแบบปวดหัวตัวร้อนก็ โทรศัพท์เรียกทางคุณหมอนะคะ กะเพิ่นก็จะมาดูแล อ่า และ การการตรวจเนี่ยการตรวจนี้อยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะถ้าสมมุติว่ามื้อนี้สวัสดิ์จะไปตัดผม แต่ต้องคือคือก็ต้องหาหลายแนวๆที่สิไปบ่แม่นว่าไป ไปอย่างเดียวนะคะตรวจแล้วก็คือสิไปตัดผมสิไปซื้อเสื้อผ้าบ่สิไปหยังที่ที่ว่าหม้องที่จำเป็นต้องต้องใช้ ใบตรวจโควิด สิบเก้า นี่ล่ะนะคะ ค่ะกะเป็นความสะดวกสบายอยู่ค่ะนะคะ คลิปหน้ากะสวัสดิ์จะมาเล่าเรื่องที่ ไป สวัสดิ์มีคิวนัดฉีดวัคซีนนะคะฉีดวัคซีนคือ ได้คิวคิวนัดไว้ก็จะไปฉีดวัคซีนแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตการฉีดวัคซีนให้ฟังนำเนาะ ค่ะกะอันนี้ก็อัปเดตการการอยู่กะกะ ถามว่าอยู่อยู่ง่ายบ่เพิ่นติดเชื้อหลายๆกะกะกะอยู่ง่ายอยู่เด้ค่ะกะอยู่ง่ายแต่ว่ากะคือเศรษฐกิจกะแย่ไปตามๆกันคือทุกประเทศนั่นล่ะค่ะแย่ไปตามๆกันบ่มีไผดีกว่าไผนะเพราะว่าอ่ากะปิดตัวลงเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะร้านร่วงกะปิดตัวลงเรื่อยๆจังร้านอาหารจังซี่ปิดไม่มียังไม่มีกำหนดจะได้เปิดเลยค่ะพี่น้องร้านอาหารปิดยังบ่มีกำหนดสิได้เปิดเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นถือว่าร้านอาหารนี่มันเป็นที่ชุ่มชุกชุมเป็นที่มองคนหลายเนาะขณะนี้กะแม่นว่าเอออยากอยากไปนั่งกินกาแฟเด้อยากไปนั่งกินไอศกรีมเด้อยากไปนั่งกินอาหารเอาบรรยากาศเด้บ่มีค่ะบ่ได้เลยค่ะบ่เปิดนะคะจังแมคโดนัลด์จังซี่กะกะ เอ่อ ซื้อ ไปซื้อก็บ่ให้ลงรถสั่งอยู่เทิงรถเพิ่นก็จะยื่นออกมาให้นะคะก็เอามากินบ้านก็ถามว่าลำบากบ่ก็ลำบากค่ะแต่ว่าก็ ก็ ทำทำตัวให้เข้ากับ สภาพการนะคะกะขณะนั้นเนาะก็คือมันเฮ็ดอีหยังบ่ได้ก็เฮาก็พยายามว่าอ่าให้เฮาไปกับสถานการณ์ได้อย่างบ่มีปัญหาหลายนะคะเพราะว่าถ้าคิดหลายจิตตกเนาะถ้าคิดหลายจิตตกค่ะถามว่าสวัสดิ์เป็นหยังจังค่อยเข้ามายามนี้เข้ามาประเทศเยอรมันวาสนาจำเป็นจะต้องเข้ามาฉีดวัคซีนค่ะต้องเข้ามาฉีดวัคซีนนะคะถึงคิวที่จะต้องฉีดวัคซีนแล้วก็กลับมาประเทศเยอรมันเพื่อจะมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ เอ่อเพราะ ฉีดสองเข็มถ้าครบสองเข็มก็ก็ค่อยกลับออกไปนะคะกะอยู่ตามอัตภาพเฮากะสิไปไสมาไสบ่ได้ตามใจจักหน่อยนะคะแต่ว่าจังไปย่างไปหยังจังซี่ก็บ่ได้ใส่แมสนะคะบ่คันบ่เข้าไปในที่ชุมชนถ้าบ่เข้าไปในที่ชุมชนก็บ่ใส่แมสค่ะก็บ่ใส่แมสก็ไปได้ตามอัธยาศัยไปไสมาไสก็ไปได้ตามสบายค่ะบ่บ่อันต้องได้ บ่ต้องได้ได้ได้ใส่บ่บ่แม่นสิใส่ตลอดเวลาเด้พอจะเข้าไปในซูเปอร์นี่ก่อนจะเข้าไปเฮาก็ใส่จังซี่นะคะประมาณนี้เพราะว่าฝรั่งเพิ่นก็บ่ค่อยใส่กันเนาะอันยามย่างยามหยังหั่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ย่างใกล้กันดอกพอเห็นเฮาย่างไปจังซี่เพิ่นก็หลีกเฮาเฮาก็หลีกเพิ่นคือกัน <laughs> สุคนสุหลีกกันค่ะพี่น้อง <laughs> คันสิเว้าก็ว่าสุคนสุย้านกันประมาณนั้นเนาะโอเคค่ะ วาสนามาอัปเดตคลิปคลิปนี้อัปเดตนิดนึงว่าอ่าเขามาแล้วอยู่หยังอ่ามาถึง มาจากเมืองไทยตรวจโควิด สิบเก้า มา มาลงเครื่องตรวจโควิด สิบเก้า มาถึงแล้วจะพัดมานี่ตรวจโควิด สิบเก้า สี่เทื่อแล้วค่ะพี่น้องอยากไปไสก็ต้องไปตรวจซะก่อนค่ะคันบ่ติดเชื้อก็ไปได้ตามอัธยาศัยประมาณนั้นเนาะ ค่ะโอเคค่ะมาอัปเดตค่ะนี่เด้อเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องไปฉีดวัคซีนให้ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆค่ะรับฝันดีนะคะพี่น้องเบิดสุขูสุคนค่ะรักนะคะ